นอนอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นผู้รู้จะเป็นผู้เห็นนะนะนะเหมือนโยมเห็นพระอาจารย์ตอนนี้โยมกำลังเป็นผู้รู้นะนะผู้รู้กำลังอยู่กับโยมนะตอนนี้นะแล้วคราวนี้เป็นผู้รู้ที่มีสติด้วยมีปัญญาด้วยก็จะโยนิโสมนสิการคือพิจารณาใคร่ครวญตามคำพูดของพระอาจารย์นะ นะแต่โยมก็จะมีผู้รู้ละเอียดลึกเข้าไปอีกนะรู้ว่าเห็นพระอาจารย์รู้ว่าได้ยินพระอาจารย์รู้ว่าได้ฟังพระอาจารย์และรู้ว่าตัวเองกำลังฟังพระอาจารย์เนี่ยเห็นไหมมันจะรู้ละเอียดลึกลึกลึกเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นเราจะค้นหาตัวเองเราก็จะเข้าไปค้นดูตรงนี้แหละดูความโลภดูความโกรธดูความหลง อ่าพยายามเลี่ยมทองให้กายละเอียดของตัวเองนะเลี่ยมทองก็คืออะไร นะคือวิปยุตตะวิปยุตตะก็คือเอาจิตมันออกจากกามเราเนี่ยนะออกจากกายหยาบออกจากโลกนะนะโลกมันเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนนะใครก็ตามที่ไปยังยังจมอยู่ในโลกโลกแห่งตัณหานะนะทุกคนทุกข์พอๆกันนะได้ลิ้มรสความทุกข์ไม่แตกต่างกันคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจน คนหลงก็ทุกข์แบบคนหลงนั่นแหละนะใครจะไปสัมผัสตัวไหนเข้าเท่านั้นเองสัมผัสตัวโกรธก็จะเป็นยักษ์ขึ้นมาทันทีทันใดนะสัมผัสสัมผัสความโลภก็จิตมันก็มีแต่อยากจะได้ของคนนั้นอยากจะได้ของคนนี้นะคืออยากจะได้ของคนอื่นอยู่ล่ำไปพวกนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะเวลาหาทรัพย์มาได้ก็จะมักจะถูกเบียดเบียนนะหาทรัพย์ก็กว่าจะได้มานะเพราะฉะนั้นเนี่ย มา เพิ่นถึงว่านี่แหละบุญกรรม บุญกรรมปั้นแต่งนะสรุปแล้วบุญกรรมไม่ได้ปั้นแต่งเราหรอกเรานี่แหละเป็นคนปั้นเราเองเรานี่แหละเป็นคนแต่งเอาเองนะโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ไม่เศร้าไม่เท่ารู้จักคิดและลงมือทำนะ